เฮ้ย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  มันมีเรื่องอะไร
เขาตดอัดจมูกผมทุกวัน
เราตดจริงไหมไม่มีใครรู้เรารู้กันสองคนเนี่ยตดจริงตดจริง
ให้ดีๆนะไปกลับไปก็ไม่มีใครช่วยได้นะ
เขาด่าผมทุกวันเลยพี่ผมรอไว้ รอไว้
ไอดอลผมเลยครับผมยังไม่กล้าเท่าพี่อ่ะชกเอาโดนลิเกด้วยเฮ้ย
เอาดิ
เอาจริงดีกว่า
มึงด่ากูนักเหรอมึงด่าโอ้โห
โอ้
ของจริงว่ะมึงเจอกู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 เออโอ้โหเยอะ
ขา
ฟันศอกดิฟันโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงด่ากูเหรอ
ได้แทงไปแทงได้แทงไปโอ้ย
มึงด่ากูเหรอมึงด่ากูเหรอเอ้ยลุกเชียร์เอ้ยเหรอตอนหน้าเพื่อนเก่งเหรอเออโอ้โห
โชว์สายตาครับหลบอีโต้ที่บ้านบ่อยครับผม
เดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูเอ้ยเอาเฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ผิดกติกานะเข้าข้างหลังอย่างนี้ไม่ได้เข้าข้างหลังอย่างนี้ไม่ได้ผิดกติกาทั้งหมดเมื่อกี้ได้เลยเฮ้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 ย แม่งเลยเราใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์โอ้โหเวรแท้ เฮ้ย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  ขออนุญาตชัก มึงเล่นกูแรงนะมึงเล่นกูแรงนะมึงเล่นกูแรงเหรอมึงเล่นกูแรงเหรอมึงเล่นกูแรงเหรอ8 7 6 5 4 3 2 1ขอเสียงให้กับคู่นี้ตดยังไงตดยังไง
เรากลับมา